สวัสดีค่ะ ร้านหมาอ้วนหลักสิบ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำสินค้ายอดฮิตของเราอีกตัวหนึ่งค่ะ นั่นก็คือมันเขี้ยว <laughs> ไม่ใช่ นั่นก็คือนี่เลยทุกคน ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย มันเป็นสินค้าที่เหมือนจะหาซื้อง่ายนะ แต่ความจริงไม่ได้ง่ายนะสำหรับบางคนที่แบบหาไม่เจอจริง ๆนะคะ นั่นก็คือถุงรองขาโต๊ะนั่นเองค่ะ การกระแทก การลื่นนะคะ แล้วก็ทำให้เวลาขึ้นเก้าอี้อ่ะมันไม่มีเสียงนะคะ นี่เลยสีน่ารักลายน่ารักมีดอกไม้ดอกกุหลาบประดับประดาด้วยนะเนี่ยทุกคนนี่เลยนะคะ ที่ร้านหมาอ้วนหลักสิบค่ะมีจำหน่ายนะคะ ขายทุกอย่างที่ขายได้ใช่ไหมใบทอง ซึ่งนะคะการน้องหมาแทะได้ด้วย <laughs> ได้ด้วยนะคะ ใครที่ใส่นะคะ ถุงรองขาโต๊ะประจำอยู่แล้วนะคะ ก็จะทราบว่ามันนะคะ กันเรื่องของเสียงได้ดีมากนะคะ แนะนำนะคะทุกคนเสียได้ที่ร้านหมาอ้วนหลักสิบแพ็คละ 78 บาทเท่านั้นค่ะ จบปัญหาเรื่องของเสียงดังขาโต๊ะลากหมาแทะนะคะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้ค่ะนี่โชว์ของให้ดูก่อนนะ ซึ่งแบบแพ็กเกจหนึ่งก็จะมี 4 ชิ้นแบบนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็งานคือแบบดีมากงานละเอียดมากนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไว้มาติดตามนะคะ รีวิวสินค้าตัวไหนที่ลูกค้าสงสัยหรือนำเข้าใหม่ๆนะคะ แม่ค้าจะมาอัดคลิปให้ดูแบบนี้อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย